สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำ ล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify แชมพู แชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
เค เอฟ ซี เซเว่น Shoot ซีซั่นห้า
กลับมาสู่คนเป็นข่าวช่วงที่สองครับเรายังอยู่กับดรชาญวิทย์ผลชีวินนะครับรองอธิบดีกรมพละศึกษานะครับอาจารย์ครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ได้ยินข่าวข่าวหนึ่งว่าทีมฟุตบอลลีกของ
เวียดนาม
เวียดนามติดต่อให้อาจารย์ไป
ครับ ใช่
ทำทีม
จริงๆก็คือใช่ฮะก็คือทีมดองทัพ
ผมมีค่าตอบแทนสูงมากแต่ ดองครับครับ
ดองทัพเนี่ยมันมีที่ไปที่มา
ครับ
หรือที่มาที่ไปนะฮะ คือตอนนั้นผมเป็นวิทยากรของสหพันธ์ฟุตบอลเอเชีย
ครับ
ส่งผมไปอบรม C License เขาเรียกระดับ C นะ C Cat แมวเนี่ย
ครับ อืม
ให้กับที่ดองทัพเนี่ยคือให้เวียดนามแต่เขาไปจัดที่ดองทัพ
ครับ
ก็ไปอบรมให้กับก็ก็มีอดีตนักบอลทีมชาติของเวียดนามมาเรียนอยู่เยอะมาก
ครับ
นะครับก็เป็นจังหวัดเล็กๆห่างจาก ฮานอย ออกไปสักประมาณจากนี่ก็เหมือนกับชลบุรีฮะ
อ๋อประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วครับ
ประมาณชั่วโมงกว่าแต่ว่าทางเดินครับไอการเดินทางเขาก็ยังยากเย็นอยู่นะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็ไปสร้างความประทับใจคือไปอบรมโค้ชให้เขา
ครับ
ก็มีอดีตนักบอลทีมชาติของเวียดนามเนี่ยอยู่หลายคน
ครับ
ปรากฏว่าคนหนึ่งซึ่งเป็นแบ็คขวาผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว เป็นตัวที่เรียกเหมือนสุทินเราเลย
อ่า
เป็นตัวดังที่สุดของเวียดนามบังเอิญเขาคุมทีมดองทัพอยู่
ครับ อืม
พอคุมทีมดองทัพปุ๊บมันได้ได้ขึ้นมาวีลีก
ครับ
เหมือนกับสมัยที่ผมทำกสิกรแล้วขึ้นมาเนี่ยนี่เขาบอกว่าเขาไม่มั่นใจ ที่จะขึ้นมาวีลีกกลัวตกชั้นอีกเขาก็เลยเสนอว่าถ้าจะให้ดีนะ เอาอาจารย์ชาญวิทย์มาเลย แล้วบังเอิญไอ้ช่วงปีสองปีนั้นนะผมคุมทีมชาติเยาวชน
ครับ
อายุสิบเก้าปี กับเอ่อเอ่อซีเกม
ครับ
นะครับแล้วก็ไปเล่นที่เวียดนาม สองครั้งที่ผมไปสิบเก้าปีได้แชมป์
ครับ
อาเซียนเวียดนามจัดชิงกับเวียดนาม
อืม
ผมก็ได้แชมป์
อ่าฮะ
แล้วเอาไอยูสิบสามเราไปซีเกมเตรียมทีมจะไปฟิลิปปินส์ก็ไปเล่นกับ ชุดใหญ่เวียดนามชิงกันเรียกว่าก่อนล่วงหน้าวันเนี่ย
ครับ
บัตรขายเกลี้ยง
ขายเกลี้ยงเลย
กะว่ายังไงครับโดนเขาเขาขอให้ชนะไทยเนี่ยมันสะใจมาก แพ้เราสองหนึ่ง เนี่ยแหละมันก็เลยแล้วพอดีไอ้เจ้าแบ็คขวาเนี่ยเขาก็บอกไว้
ครับ
ประธานสโมสรกับทีมงานเขาก็บินไปที่โฮจิมินห์เลย
ครับ
นะครับผมก็อยู่ที่โรงแรม เขาไปติดต่อขอคุยด้วย
ครับ
ผมก็ตอนนั้นนะมันก็ถือว่าสูงมากนะฮะผมก็แกล้งพูดเล่นๆบอก
อืม
โอ้ผมรับราชการถ้า
ครับ
ใจผมออกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ต้องมีแสนเหรียญนะ
อ่าฮะ
ผมถึงจะออกตั้งสี่ห้าล้านบาทอะแสนเหรียญแล้วก็เงินเดือน
ครับ
เอาง่ายๆเลยเอาหมื่นเหรียญ
ครับ
ผมก็พูดเล่นๆเขาก็บอกเดี๋ยวก็จะเข้ามากลับไปปรึกษากันก่อนแล้วก็จะให้คำตอบ
คือตอนนั้นก็มูลค่ายี่สิบล้านได้แล้วครับ
ครับประมาณนั้นก็สัญญาสามปี
ครับ
นะครับถ้าตัวกลมๆก็สี่แสนบาทต่อเดือน
ครับ
สิบสอง สี่ สี่สิบแปดก็ตีซะห้าล้าน
ครับ
สามปีก็สิบห้าล้านเฉพาะเงินเดือนนะฮะ
สิบห้าล้านแล้ว
ค่าตัวอีกแสนเหรียญก็ตีซะสี่ สี่ล้านก็เกือบยี่สิบล้าน
เกือบยี่สิบล้าน
รถบ้านทุกอย่างพร้อมฮะแล้วยังโบนัสยังไม่ได้คุย
มีให้พร้อมเลย
detail กัน
ครับ
ก็คุยผมก็จริงๆอ่ะผมก็คุยเล่นๆ
อืม
ปรากฏว่าพอกลับมาทำงานอยู่ที่กรมศึกษา ทีมงานมาเลยฮะส่งเมลมาแล้วก็มาทั้งชุดเลย
เอากลายเป็นเอาจริงเลย
กลายเป็นเอาจริง กลายเป็นเอาจริงแล้วก็บอกเงื่อนไขทุกอย่าง
ครับ
พร้อม
อืม
เซ็นสัญญาเลยสามปีแต่ผมบอกว่าเอางี้ขอเซ็นปีต่อปีถ้าเกิด
ครับ
ไปเอ่อแล้วเกิดเราไม่ happy หรือเขาอยากจะได้ตัวใหม่โค้ชใหม่มันจะได้
ครับ win-win กันไปอ่าเปลี่ยนกันไป
เปลี่ยนกันเลยเปลี่ยนกันเลยเขาก็ happy อ่ะปีต่อปีก็ได้แต่ขอเซ็นยาวนะสามปี
ครับ
ตอนนั้น มาแบบพายุเลยก็งงเลยยากฮะแล้วก็คุยกับแฟนก็พาไปดูเขาออกตั๋วเครื่องบินให้เลยบินไปดูสโมสรเข้าไปดูที่พักไปอะไรต่ออะไรไปเปิดตัวแล้วไปดูแมตช์หนึ่งแล้วก็โบกมือให้แฟนบอลกันแล้ว
ตัดสินใจยากไหมอาจารย์
สัญญาก็เซ็นแบบยังไม่เป็นทางการ
ครับ
โอเคเรียบร้อยกลับมาก็ไปทำเรื่องลาออก
อืม
นะครับ ท่านทิบดีตอนนั้นก็ท่านธินกรนำบุญจิตก็บอกว่าเออก็เห็น ว่ามันเป็นอาชีพแล้วก็ สร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งลูกสาวผมตอนนั้นเรียนอยู่อเมริกาทั้งคู่เลย
ครับ อืม
มันก็หนักหนาสาหัสพอสมควรค่าใช้จ่ายนะฮะก็
ครับ
ลาออกเสร็จก็ขั้นที่หนึ่งไป ผ่านท่านทิบดีไปถึงปลัดก็
ครับ
ยังห้าสิบห้าสิบพอไปถึงท่านรัฐมนตรี
อืม
รัฐมนตรีก็เรียกไปหารือพอดีตอนนั้นเนี่ยโค้ชทีมชาติไม่มีใครเลย
ตอนนั้นใคร ครับ
มีผมอยู่คนเดียว แล้วก็กระแสที่ฟุตบอลใส่เสื้อเหลืองเนี่ยก็มาจากผม
ครับ
มันมาจากคุมชุดเอเชียนเกม
อ๋อ ครับ
นะครับไปแข่งที่คูเวต นะครับปีนั้นเล่นที่ไม่ใช่แข่งที่คูเวตแข่งกับคูเวตนะครับในวันที่ห้าธันวามหาราช
ครับ ครับ
ผมดูโปรแกรมแล้วว่าเอเชียนเกมเนี่ยแมตช์สุดท้ายเราจะรอบแรกนะฮะเราจะเจอกับคูเวตวันที่ห้าธันวาพอดีเลย
พอดีเลย
ครับแมตช์แรกเราชนะอุซเบย์ หนึ่งศูนย์
ครับ
แล้วก็แมตช์ที่สองเราเจอกับเอ่อถ้าจำไม่ผิดรู้จักกับโอมาน
ครับ
โอมานไม่ใช่กาตาร์กาตาร์เจ้าภาพ นะครับเราก็ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็มาชนะคูเวตอีก หนึ่งศูนย์ แต่วันนั้นเนี่ยวันห้าธันวามหาราช ผมเตรียมชุดสีเหลืองไปแล้วแล้วพอประชุมทีมผู้จัดการทีมตอนเช้าผมขอเขาก็งงว่าเอ๊ะเราแจ้งแดงกับน้ำเงินไป
อืม
ผมบอกว่า
<laughs>
King Birthday นะขอใส่ฉลอง
อ่าฮะ
celebrate หน่อยเขาโอเค
ครับ
นะครับก่อนเข้าสนามก็จุดเทียนชัยทีวีก็ถ่ายทอดสดมา
ครับ
แล้วก็บอกหมู่บ้านนักกีฬาคนไทยบอกว่า นักกีฬาไทยถ้าใครจะไปเชียร์ใส่เสื้อสีเหลืองไปนะ ถวายพระพรท่านนั่นแหละเป็นกระแสเลยแล้วเจอคูเวตไม่เคยชนะเข้ามาเป็นโอ้เป็นห้าปีสิบปีอะ
อืมก็เลยเป็นกระแสมาเลยครับ <laughs> เยอะ
ชนะหนึ่งศูนย์ฮะ
อ๋อ
แล้วเป็นเอเชียนเกมแรกที่ได้เก้าแต้มเต็มเลย
ครับ
ไม่ไม่เสมอไม่แพ้ใครเลย แต่รอบน็อกโอ้โหงานเข้าเลยครับ
เรียบร้อยเลย
ไปเจอเจ้าภาพ
กัดท่า
จริงๆกาตาร์เนี่ยต้องเป็นที่หนึ่งในสายหรือไม่ก็ที่สองในสายกลายเป็นที่สามที่ดีที่สุด
ครับ โอ้โห
แล้วเราเป็นที่หนึ่งในสายไปเจอที่สามที่ดีที่สุดกลายเป็นไปเจอเจ้าภาพโอ้โหโดนไปสามศูนย์
ครับ
โอ
แล้วตอนนั้นก็คือพอด้วยความที่เป็นโค้ชทีมชาติเนี่ย
้ ครับก็มันไม่มีใครจริงๆครับแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยตอนนั้นท่านร้อยเอกสุวิทย์ยอดมณีเนี่ยก็เรียกไปหารือแล้วก็บอกว่า
ก็เลยไม่อยากไปละ อ่าฮะ ครับ
อาจารย์ชาญวิทย์คิดได้ดีนะโอเคเห็นใจ เรื่องรายได้ ลูกเรียนอยู่ต่างประเทศ
ครับ
แต่บุคลากรทางการกีฬาของเราโดยเฉพาะโค้ชฟุตบอลตอนนี้ก็ไม่มีใครเลย
ครับ
ถ้าไปเนี่ย วงการกีฬามันก็ จะซบเซาลงไปฟุตบอลก็จะ ไอ้นี่ลงไปแล้วสมาคมก็ตั้งผมเป็นโค้ชทีมชาติต่อจากเอเชียนเกมต่อ
ครับ อืม
ก็เลย ห้าสิบห้าสิบอยู่แล้วก็เลยยิ่งก็เลยตัดสินใจง่าย
ไม่ไปเลย
ครับพอดีตอนนั้นมีเขาเรียกรสชพอดีฮะ
ครับ
เราก็ไม่รู้จะอ้างกับทางเวียดนามไงเพราะเซ็นสัญญาแบบไม่เป็นทางการไปแล้ว
อ่าฮะ
ท่านก็ให้ข้อคิดว่าอ้าวก็บอกเขาไปเลยเพราะว่าเขาเป็นสังกึ่งสังคมนิยมอยู่แล้ว
ครับ
บอกว่ามีเหตุการณ์รสช
อืม
ผมก็ส่งเมลไปให้น้องฝ่ายต่างประเทศเนี่ยแต่งเมลให้ ว่าตอนเนี้ย คือไม่ได้ว่าไม่ให้ไปแต่ระงับ
ครับ
ระงับการเดินทางแล้วพอดีเราเป็นข้าราชการก็คือไม่ให้ลาออก
ครับ
มันก็เลย
อืมก็เลยไม่ได้ไป
ตอบโจทย์ได้ <laughs> ก็เลย
เสียดายไหมครับอาจารย์
โอ้โหเงินใครก็อยากได้
<laughs> ตั้งยี่สิบล้าน
แต่แต่มันเป็นความภาคภูมิใจมากก็
ครับครับ
ถามว่าตัดสินใจถูกไหมตอนนั้นก็ภูมิใจต้องใช้คำภูมิใจถูกผิดไม่รู้แต่ภูมิใจว่าไม่ได้ไป นะครับแล้วก็
อืม
บางกระแสตอนนั้นแฟนบอลก็ ไอ้เฟซบุ๊กเอ่ยไลน์อะไรต่างๆยังไม่ค่อยมีนะฮะแต่เขาก็ออกมาว่าอย่าขายชาตินะเขากลัวไปทำ
ยังไม่มี อืม
กระแสบางกระแสบอกว่าเอ้ยเขาจ้างไปแค่ ไปทำสโมสรเนี่ยจริงๆคือให้ทำทีมชาติเวียดนาม
ครับ
ผมบอกโอ้ยแต่ทำทีมชาติผมการันตีผมไม่ทำแน่นอน
ครับ
จะเอามาแข่งกับทีมชาติไทยได้ยังไงเพราะอาเซียนมันยังไม่พัฒนาแบบยุโรป
ครับ
ยุโรปเนี่ยโค้ชฝรั่งเศส ไปทำทีมอังกฤษชนะทีมฝรั่งเศสเขาก็
ครับ ก็
รับกันได้ไงแต่ของเราเนี่ยมันมันรับกันไม่ได้
อ่าฮะ ครับกลับมาที่เรื่องนี้ครับอาจารย์มีข่าวครึกโครมเมื่อช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวว่าอาจารย์จะลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ ฮะอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงจริงๆแล้วก็คือสมัครไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม
อ่ะ ครับ อืม ครับ
จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเราคนกีฬามาตลอดจบทางด้านพละศึกษา
ครับ
ทั้งปริญญาตรีทั้งปริญญาโทเพราะฉะนั้นหัวใจเลย ตอนนี้เราขาดเรื่องบุคลากร
อืมก็คือต้องพัฒนาบุคลากรขึ้นมา
โค้ชโค้ชเก่งๆในสมาคมเรามีกี่คนฮะห้าสิบกว่าสมาคมเนี่ย
อืม ครับ
ลองเอ่ยชื่อมาเนี่ย ถูกไหมฮะอันนี้เอาเอามุมมองที่ผมใช้วิชาชีพตรงนี้ก่อนเอาแค่โค้ชอย่างเดียวนะยังไม่มองเรื่องบริหารนะ
ครับ ครับ
โค้ชอย่างเดียว เก่งที่สุดตอนนี้เทควันโดก็โค้ชเชไม่ใช่โค้ชไทยอีก
ครับ ไม่ใช่ด้วยอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นทำไงจะสร้างโค้ชไทยขึ้นมาถูกไหมฮะ
ครับ
วอลเลย์บอลโอเคชัดเลยโค้ชออส
ครับ
แล้วถ้าหมดโค้ชออสอ่ะ
อืม
มันมีคนเดียวไม่ได้มันต้องมีสิบโค้ชออสถูกไหมฮะ
ครับ
ยกน้ำหนักที่เราได้เหรียญทองโอลิมปิก
ก็โค้ชจีน
โค้ชจีน
อืม
น้องเมล่าสุด
ก็โค้ชจีนอีก
ก็โค้ชจีนอีก ถูกไหมฮะแล้วแล้วกีฬาอื่นเราจะไปเอาเหรียญทองได้ไงอ่ะ
<laughs> ครับ อืม
เนี่ยแหละส่วนที่หนึ่งเลยเพราะนั้นศักยภาพส่วนที่สองบุคลากรทางการกีฬาอีกอะไรครับ
ครับ ครับ
เราพูดถึงวิทยาศาสตร์การกีฬา
อืม
พูดกันมาก แต่ถามว่า นักฟิตเนสฟุตบอลมีไหม
ครับ
นักฟิตเนสฟุตบอลอย่างเดียวนะฮะไม่ใช่ฟุตฟิตเนสทั่วไปนะ
อืม
นักฟิตเนสกรีฑา
ครับ
นักฟิตเนสวอลเลย์บอล
ก็คือต้องรู้เฉพาะด้านเลย
เฉพาะด้านแล้วครับมันไม่ใช่
อืม
อะไรก็กินจับฉ่าย
ครับ
ปวดหัวตัวร้อนเอาพาราเซตามอลให้กินไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
แล้ว test เนี่ยแบบทดสอบที่จะทดสอบสมรรถภาพนักกีฬาไปแข่งขันเนี่ย
ครับ
เรายังใช้แบบทดสอบรวมอยู่
ครับ
ต้องทดสอบฟุตบอล ทดสอบมวย
ครับ
ทดสอบว่ายน้ำ
ครับ
เทคโนโลยีทางการกีฬาเครื่องวิเคราะห์เกม เรามีเครื่องเยอะมากเลยแต่ไม่มีคนทำนี่แหละฮะโปรแกรมต่างๆนะฮะมันมัน
ครับ ครับ อืม
ต้องออกกันมาอีกอีกเนี่ยแหละแค่บุคลากรทางการกีฬาอย่างเดียวยังไม่พูดถึงอย่างอื่นนะฮะ
ครับ
อ้าวทีนี้มาถึง วัสดุอุปกรณ์พวก Facility ทั้งหลาย
ครับ อืม
สนามกีฬา เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เราได้มาตรฐานกี่จังหวัดครับเรามีน้องเมย์จุดประกายแล้วเดี๋ยวต้องทำยังไงให้คอร์ตแบดมินตันมัน
ครับ ต้องปลุกกระแสไปเรื่อยๆ
ถูกต้องฮะ
อ่า
ใช่ไหมฮะช่วงหนึ่งก็เทนนิสก็พาราดอนอย่างเงี้ยสนามเทนนิส
ครับ
สระว่ายน้ำคือต้องทำมาตรฐาน ผมถึงบอกว่าเราชอบไปเทียบกับญี่ปุ่นกับเกาหลีฮะเพราะนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่เราคุยกันเนี่ย ผม เอาเป็นข้อแรกเลย คือนโยบายประชานิยม
ครับ
ทำยังไงที่รัฐบาลให้รัฐบาล มองมุมมองว่า กีฬาเนี่ย คือนโยบายประชานิยมเลยเหมือนรถคันแรกเลยครับ
อืม
ที่คนต้องการมากๆ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับอาจารย์หรั่งเนี่ยคือทุกคำถามทุกคำตอบเนี่ยมีความกระจ่างอยู่ในตัวนะครับคงจะไม่ต้องตอกย้ำถามถึงอะไรนะครับอย่าลืมนะครับก็ท่านผู้นี้แหละครับเป็นคนที่ทำทีมฟุตบอลไทยแล้วก็วางรากฐานฟุตบอลไทยมาตั้งแต่ระดับเยาวชนนะครับวันนี้รายการคนเป็นข่าวหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับและขอบพระคุณอาจารย์หรั่งครับดรชาญวิทย์ผลชีวินที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ด้วยครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ อาจารย์ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ